อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีตอนเช้านะครับ เช้าเสาร์นะฮะ วันนี้มี นี่ของลูกค้าส่งมานะครับเอ้ยทำไมโทรศัพท์ผมมันมืดๆอ่ะ เนี่ยนะเพิ่มเสียง มัน ก็เต็มที่เลยนะ นี่นะครับ ลูกค้าส่งมาทำนะครับ ตัวเขียวนะ ตัวเขียว นี่นะทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะชงด้วยตัวสีแดงเพราะว่ามันรุ่นเดียวกันนะครับ จะได้ลูกค้าจะได้ใช้ของใหม่ นะแต่ของผมไม่ได้ใส่ฝานะ นี่นะครับทำเสร็จแล้วนะฮะเจ็ดร้อยบาทนะครับ ค่าทำ นี่ของลูกค้าที่ส่งมานะครับ นี่เป็นรุ่น เฟียเมต้านะครับ แกะให้ดูทำเสร็จแล้ว ตัวนี้นะครับที่ได้ไปก็คือตัวนี้สองอย่างนี้ครับที่ได้ที่ได้ไป เป็นบักเก็ต ห้าสิบสี่มิลนะครับนี่ห้าสิบสี่มิลเขียนตัวเลขไว้เรียบร้อยแล้วก็แผ่น ปักสกรีนห้าสิบสี่มิลเหมือนกันนะฮะ นี่ นี่ฉลากของเขานะ รุ่นนี้ดีนะแต่ว่า ผมผมชอบรุ่นนี้ตรงที่ว่ามันมีนี่ ซีลยางเพราะว่าตัวนี้คือปัญหาเลยที่ส่วนมากแล้วก็จะทำแล้วมันมันมันรั่วนะแต่ว่าโอเคนี่น่าจะโอเคนะ <laughs> นะครับ ก็ใส่เข้าไปในนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวให้ลูกค้าไปใช้เองแล้วกันนะฮะไม่ไม่ได้ยากตรงไหน อ่า โอเคเรียบร้อยนะครับ มีแต้มข้างหลังนะของแท้แน่นอนครับของปลอมไม่มีนะตัวนี้ของลุงไม่มีของปลอมนะครับ Italian Quality Design นะฮะ แล้วแต่ว่าจะเป็นแหล่งผลิตที่ไหนได้นี่ Made by Meletti ตัวนี้ก็ไม่ได้แต้มนะเหมือนกับเขาก็ยิงเลเซอร์นะเนี่ย ไม่ได้แต้มนะ ไม่ได้แบบ เหมือนกับตัวนี้ก็ฝังลึกเข้าไปใน ในตัว หม้อต้มเลยนะครับ ในตัวชิ้นงานตัวนี้ก็ยิงเลเซอร์นะเนี่ย ใช่เลยเนี่ยรุ่นใหม่ก็ยิงเลเซอร์นะฮะ ดูครับเนี่ยมันต่างกันเลย รุ่นใหม่ก็ยิงเลเซอร์นะ รุ่นเก่าเนี่ย ปั๊มข้างในเลยนะฮะ โอเคแต่ยังไงก็เป็นของแท้ครับ <laughs> ข้างในนี่จะนั่นหน่อย นะฮะ เราจะใช้สีแดงในการรีวิวนะฮะนี่ฮะใช้ของผมนะฮะผมที่มีอยู่แล้วพอดีก็ เอานะจะได้ไม่ต้องใช้ตัวนั้นนะฮะ นี่ นะครับ มารีวิวกันเลยนะฮะ ดูวิธีใช้กัน เก็บเก็บเก็บ ไม่เห็นอ่ะ ก่อนอื่นเลยใส่ เติมน้ำก่อนเลยนะครับ เนี่ยมาเอาออกมาก่อน นี่ผมอัด YouTube ข้างบนด้วยนะผมไลฟ์สดแล้วก็ YouTube อยู่ข้างบนนะ <laughs> นะครับสองช่องทาง เติมน้ำใต้วาล์วนะฮะ ติดขอบวาล์วเลยก็ได้ นี่ รุ่นนี้เหมือนจะว่าน้ำจะเยอะหน่อยนะเพราะว่าฐานมันใหญ่กว่า ปึ๊บใส่เข้าไปแล้วนะฮะเออผมก็ลืมอย่างหนึ่งก็คือว่าผมไม่ได้บดกาแฟนะ <laughs> เอาละดิ มา เดี๋ยวบดกาแฟกัน กาแฟก็ใช้ก็ต้องดูนะว่าจะไปบอกว่าเบอร์นู้นเบอร์นี้ไม่ได้เพราะว่าเครื่องบดของแต่ละท่านไม่เหมือนกัน แล้วก็ใช้ ระดับการบดแล้วเครื่องบดก็ไม่เหมือนระดับการบดก็ไม่เหมือนนะผมก็เลยต้องดูว่ากาแฟไหลมายังไงแล้วค่อยไปปรับอีกทีหนึ่งตรงนั้นดีกว่านะครับ ผมถือเอาตรงนั้นให้ดูเพราะว่ายังไงก็ต้องชงอยู่แล้วมันต้องปรับปรับอยู่แล้วนะมันไม่ใช่ไม่ไม่ได้จบแค่ทีเดียวนะ นะอ่ะเอาเราบัดนั่นเตะเตะกล้องแล้ว เดี๋ยวนะไป บดก่อน เครื่องบดมือถือไม่สามารถบดละเอียดได้ก็เลยต้องบดเครื่อง นะครับนี่มาแล้วนะฮะ แล้วก็ดูซิ่งแหวนกันกาแฟหกต้องมีนะครับ แล้วก็เคาะนิดหนึ่ง ไม่นิดนะครับก็ให้มันเสมอ นี่นะฮะ เคาะบนแผ่นยางนะครับมันจะได้เด้งเด้งดึงดึงแล้วก็ ถึงทั่วถึงข้างในเลยนะ นี่มา แน่นด้วย แน่นดีด้วยนะครับนี่เรียบร้อยแล้วนี่นะ แล้วก็ โอ้ยมียางติด นี่ตัวนี้แน่นแน่นอนนะฮะกาแฟคั่วใหม่เครม่ามาเต็มๆแน่นอนนะครับ <laughs> ไม่ต้องห่วงออนฉะนั้นอยากได้กาแฟเครม่า สวยๆแน่นๆ กาแฟคั่วใหม่ครับ นี่ฮะ นี่นะฮะ แล้วก็ เมื่อกี้ผมใส่บักเก็ตแล้วนะว้าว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  อ่าเดี๋ยวจะจะล็อกนิดนึง นี่นะฮะ เดี๋ยวนะให้ดูใหม่นะฮะ นี่นะฮะส่งมาแล้วก็เปิดเปิดตัวนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวทำใหม่นิดนึงมันผิดพลาดนิดนึง นี่นะฮะ นี่ เต็มแล้วนะครับแล้วก็ใส่ แผ่น ที่จะได้ไปก็คือแผ่นแผ่นนี้แล้วก็แผ่นบัคพลาสติกแล้วก็บักเก็ตห้าสิบสี่นะฮะ แล้วก็ใส่เข้าไป ก็ใส่ ซีลนะครับตรงนี้นะครับที่จะทำให้รั่วหรือไม่รั่วอยู่ที่ตรงนี้นะครับเพราะเพราะส่วนมากจะเจอแบบมีปัญหารั่วก็คือกรีดตรงนี้ให้เข้าเข้าเข้าสนิทนะครับนี่ให้เรียบนี่ก็เรียบแล้วนะครับแต่ที่ของผมเนี่ยเป็นซีลยางที่เสื่อมแล้วนะฮะแต่ลองดูกัน <laughs> นี่เสร็จแล้วนะครับไม่มีอะไรแล้วนี่ตรงนี้ก็ หมุนเข้าหากัน นี่นะฮะแน่นๆเลย ถ้าถ้าซีลใหม่ไม่ต้องแน่นก็ได้นะฮะของผมซีลเก่านะฮะ เวลาอยู่ที่ประมาณสองนาทีครึ่งนะครับผม ไว้เพราะว่าจะได้ตั้งไฟถูกไงว่าเราจะให้ไฟประมาณประมาณนี้อ่ามันจะได้ ออกมาโอเคนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรมันไม่เหมือนกับวาล์วเครม่าถ้าเกิดวาล์วเครม่าถ้าเกิดให้ไฟแรงไปเนี่ยพุ่งนะเออแต่ตัวนี้ไม่พุ่งไม่แค่มันออกเร็วหน่อยแค่นั้นเองแล้วอาจจะต้องเทเร็วหน่อย เวลากาแฟไหลขึ้นเลยอาจจะต้องยกเทลงเร็วหน่อยงั้นมันพุ่งนะครับมันเอ่อมันมีมันมีอะไรนะไม่มีฟองอ่ะตอนนี้มันจะมีฟองเข้ามาแทนถ้าเกิดว่าลกช้านะฮะ หรือให้ไฟแรงมันจะเอ่อเป็นฟองนะครับ จะตัดช็อตให้เร็วก็ดูว่ากาแฟไหลขึ้นมาได้เอ่อสักประมาณ เต็ม bucket อ่ะล้น bucket ก็ยกขึ้นเทเลยนะครับมันจะได้ไม่เป็นฟองทีหลังนะยังไงไม่ต้องเป็นฟองอยู่แล้วเพราะว่าอากาศ ข้างล่างเนี่ยที่พอน้ำมันออกมาเกือบหมดแล้วเนี่ยมันก็จะมีอากาศก็เป็นฟองเป็นไอน้ำไปนะครับมันเลยทำให้กาแฟเป็นฟองนะฮะ หนึ่งนาทีผ่านไปแล้วนะฮะตัวนี้แป๊บเดียวถ้าเกิดว่าวาล์วเครม่าเนี่ยจะต้องใช้เวลาห้านาทีนะฮะ ห้านาทีถ้าเกิดว่าใช้เตา ไฟฟ้าก็จะเป็น เจ็ดนาทีนะรู้สึกนะนะฮะ ต้มน้ำธรรมดาครับปกติถ้าน้ำร้อนก็รู้สึกว่าจะเร็วเร็วกว่าอยู่แล้วนะฮะไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำไปนะฮะถ้าท่านขายกาแฟก็น่าจะใช้น้ำร้อนได้นะ ก็มีลูกค้าถามถึงไอเดียหนึ่งที่เฮ้ยสอง cup นะสอง cup เขาใช้เขาจะส่งสอง cup มาทำถ้าสอง cup เนี่ยจะได้ไอเดียแบบนี้นะฮะจะได้แบบนี้คือจะได้ไม่ไม่ไม่ใช้ tamper นะเรื่องรูมันจะเล็กมากนะครับคือจะเป็นไอเดียนี้ให้นะฮะผมรู้สึกว่าไฟแรงนะ อ่าหลีนิดนึง นะครับ สอง cup คือจะไม่ใส่ซื้อจะมันไม่มี bucket ใส่ไงก็เลยต้องมาแปลงเป็นใช้แบบนี้แทนนะเป็นเวอร์ชันที่หนึ่งนะครับแต่ที่นี่ผมผมมีสาม cup นะ นี่ผมไว้ใช้เองไม่ต้องใช้ tamper กันตัวเนี้ย แค่อัดกาแฟแน่นๆนิดนึงอัดกับมือตบกับมือตบเข้าแน่นๆแล้วก็ต้องสองข้างด้วยสองมันจะมีสองฝาฝาล่างกับฝาบนนะพูดง่ายนะครับ ก็ต้องใส่ให้กับกันให้แน่นๆก็พอแล้วแล้วก็ ประกบเข้ากันนะครับตัวนี้ไม่ต้องใช้ tamper ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรมากแต่ว่ารู้สิ่งต้องใช้คือถ้าอยากให้สวยก็ต้องใช้นะครับแหวนกันกาแฟหกนะฮะแค่นี้นะ ได้ดูทั้งหมดนิดนึง เวลามาแล้วฮะก็พอดีนะฮะ โอเคตอนนี้ผม นะฮะ โอ้สวยเลยนะฮะ มาได้ดูพร้อมกันมาดูพร้อมกัน มาดูพร้อมกันนี่ เนี่ยถ่ายลง ลง YouTube นะ นูนขึ้นเครม่ามาเลยตัวนี้แสดงว่าบท เข้มกำลังเอ่อบทกำลังดีแต้มกำลังดีนะครับทุกอย่างมัน perfect นะฮะ เนี่ยเราอยากได้ช็อตสวยๆก็เนี่ยตัดแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยนะผมก็ไม่ได้ผมได้ดื่มช็อตเอสเปรสโซ่นะครับผมไม่ได้ดื่มกาแฟเย็นนะฮะหรือว่าเนี่ยอย่างเงี้ย ผมปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วก็ยกขึ้นเทใส่แก้วเลยนะฮะ ถ้าช้าเนี่ยมันจะมีปัญหาตรงที่มันจะเป็นฟองนะมันจะไม่สวยเลยนะ นี่นี่กำลังจะมานะผมต้องรีบเทเลยนะ นี่เห็นป่ะ โอ้โห เครม่าเนียนๆเลยนะฮะ ดูสิครับ นี่ นี่นี่ฮะดูฮะ เครม่า สุดยอดแล้วครับ นี่อ่ะรุ่นเดียวกันนะรุ่นเดียวกันนะรุ่นเดียวกัน นะครับ <laughs> เรียบร้อยไป เรียบร้อยแล้วดูเครม่ามันแบบ มีความเข้มข้นนะนะมี มีข้นนะครับเกือบเกือบจะ เหนียวอ่ะ <laughs> นะฮะดูสิ โอ้โหสวยมาก อืม เอสเปรสโซ่ช็อตนะฮะ ก็สั่งได้นะครับทาง Facebook เลยดีกว่านะครับ คือเป็นหลักเลยนะครับ ทาง Facebook นะครับ ของผมนะครับ นักประดิษฐ์เครื่องชงกาแฟสดและอุปกรณ์นะครับ เมื่อพิมพ์คำว่านักประดิษฐ์เครื่องชงกาแฟสดก็จะขึ้นชื่อ Facebook ผมมาเลยนะฮะ อืม นี่ <laughs> ถ้าเกิดว่าเราจะเมื่อกี้เราอยากจะได้น้ำกาแฟที่เยอะหรือว่าไหลให้หมด เราก็หรี่ไฟนะครับ หรี่ไฟแล้วก็ปล่อยมันไปครับ ปล่อยมันสักพักหนึ่ง มันจะขึ้นมาเกือบๆ มันก็คงจะเกือบ ประมาณนี้เปล่า มันคงจะไม่เต็มแล้วนะ ปกติของมันอะนะครับ แล้วก็เทใส่แก้วแล้วก็ชงเมนูเย็นได้เลยนะฮะ มันเข้มข้นกว่าเดิมอยู่แล้วนะครับ เข้มข้นกว่าเดิมตั้งไม่รู้กี่เท่านะ เพราะว่ามัน มันได้ทุกอย่างมาแล้วนะฮะ นี่คือ แล้วก็ที่สำคัญ ปริมาณกาแฟที่บรรจุเนี่ยมันได้ยิ่งถึง ยี่สิบสี่ กรัมนะ บักเก็ตเนี่ย แต่ถ้าของเดิมมันเนี่ย กรวยเนี่ย มันแค่สิบ เอ่อ สิบแปดกรัม เอาเต็มที่ ยี่สิบ กรัม อัด อัดเต็มที่แล้ว ยี่สิบ กรัมเอง ถ้าของเดิมนะ ถ้าเป็นกรวยนะเนี่ย แต่ตัวนี้เป็นบักเก็ต ห้าสิบสี่ เลยนะ และบรรจุกาแฟได้มากถึง ยี่สิบสี่ กรัมนะนะครับ ฉะนั้นได้กำไร หนึ่ง ปริมาณที่เยอะกว่า สอง ความเข้มข้นก็แน่นอนอยู่แล้วมันต่างกันอยู่แล้วใช่ไหมได้กำไรหลายต่อเลยนะ <laughs> นะครับ มันดีกว่าเดิม เยอะมากนะในทุกมิตินะฮะ <laughs> ก็ขอให้ช่วยได้แบบนี้ก็แล้วกันนะครับ คือถ้าก็ต้องการกาแฟเข้มข้น อยากได้กาแฟเข้มข้นก็นะต้องแบบนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ มันคือผมเสนอเนี่ยตัวนี้เพราะว่ามันชงง่ายกว่านะครับ ในไอเดียวาวเครมาแต่ท่านชอบวาวเครมาก็ไม่เป็นไรครับ ก็มีคนสั่งอยู่นะฮะ แต่ว่าถ้าวาวเครมาเนี่ยอย่างหนึ่งมันจะมีปัญหาเรื่องพุ่งนี่แหละฮะ แล้วถ้าเกิดว่าไม่อยากให้พุ่งก็ใช้ไฟพอดีพอดีนะครับ ใช้ไฟกลางนะครับ แล้วก็ เอ่อ ถ้าเกิดว่าจะเลี้ยงยาว อยากจะ อย่างแรกก่อน ถ้าจะตัดช็อต ปิดฝา กาแฟไหลขึ้นออกมาแล้วมันเครมาพอมาเครมาใช่ป่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเราใกล้ที่จะรู้เราเราจะสักพักหนึ่งเราคงจะรู้เลยครับว่ามันเดี๋ยวมันมันจะพุ่งตอนไหน ฉะนั้นมันจะพุ่งนะ แต่ถ้าเกิดว่าปกติแล้วเราชงปกติมันจะไม่พุ่งนะครับ ให้ไฟพอดีพอดีกำลังดีกลางๆ มันจะไม่พุ่ง ตรงนั้นแหละครับ ที่ถ้าอยากจะตัดช็อตให้ได้แบบนี้เหมือนกัน ตัดช็อตให้ได้แบบนี้นะ ก็ต้องปิดฝาแล้วก็ยกลงเทใส่แก้วได้เลยนะครับ นั่นคืออยากจะได้ช็อตเอสเปรสโซ่ที่มีเครมาที่สวยงามอยู่ในแก้ว แล้วถ้าอย่างที่สองก็คือว่าอยากจะได้แบบให้มันไหลขึ้นมาเรื่อยๆเพราะเยอะๆเยอะที่สุด ฉะนั้นก็ต้องหรี่ไฟช่วงท้ายครับ ไม่ต้องเทใส่แก้วยกหรี่ไฟนะครับ มันก็จะไม่พุ่งแล้วก็ปิดฝาเสียแล้วรอสักพักหนึ่งจนกว่ามันจะดันออกมาหมดนะครับ นั่นนั่นคือท่านที่ทำเมนูเย็นนะครับ ก็แค่นี้เองสำคัญก็คือไฟนี่นะครับ ควบคุมไฟนะควบคุมไฟให้ได้นะ นะครับ ทุกทุกทุกอย่างตรงนี้ ตรงนี้ไอ้วาล์วเครมาเนี่ยสำคัญที่ต้องควบคุมไฟ แต่ตัวเนี้ยไม่ต้องอะไรมากมายนะฮะไฟแรงก็ขึ้นนะ แค่ <laughs> นั้นเองเพียงแต่ว่าต้องตัดช็อตให้ ถ้าจะตัดช็อตก็ต้องเทใส่แก้วได้เลยนะครับฉะนั้นสะดวกสบายที่สุดแล้วง่ายที่สุดแล้วเข้มข้นดีที่สุดแล้วถูกที่สุดแล้วด้วย นะครับ ตัวนี้นะฮะ <laughs> ไอเดียใหม่นี่นะครับก็คงแค่แค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและขอบคุณที่อุดหนุนสินค้านะครับ ขอบคุณที่อุดหนุนไอเดียด้วยนะครับ สวัสดีครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ